ใกล้ถึงวันเลือกตั้งสสกันเข้ามาแล้วค่ะ ท่านที่มีสิทธิ์เลือกตั้งเตรียมตรวจสอบรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งสสกันแล้วหรือยังเอ่ย โดยก่อนวันเลือกตั้ง 20 วันค่ะ ท่านสามารถตรวจสอบรายชื่อจากบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ตรวจสอบกันได้ที่ศาลากลางจังหวัด ที่ว่าการอำเภอ ที่ทำการเขต ที่ทำการอบต.สำนักงานเทศบาล ที่ทำการผู้ใหญ่บ้านหรือเขตชุมชน ก่อนวันเลือกตั้ง 15 วันทางกกต.เขาจะส่งรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง และสถานที่เลือกตั้งให้กับเราจนถึงบ้านนะคะ หรือที่เราเรียกกันว่าหนังสือแจ้งเจ้าบ้านหรือสส12 นั่นแหละค่ะ รวมทั้งสามารถตรวจสอบผ่านช่องทางออนไลน์จากแอปพลิเคชันของกกต.ได้ค่ะ และสามารถตรวจสอบรายละเอียดผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ทั้งในเขตและนอกเขต รวมถึงลงทะเบียนเลือกตั้งนอกราชอาณาจักรไว้แล้ว สามารถเข้าตรวจสอบสิทธิ์ได้ที่เว็บไซต์ www.bora.dopa.go.th/home โดยกรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลัก เพื่อเข้าถึงข้อมูล พร้อมที่ตั้งหน่วยเลือกตั้งได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ และถ้าเราไม่มีรายชื่อนะคะ ให้เราไปแจ้งนายทะเบียนอำเภอ หรือนายทะเบียนท้องถิ่น โดยนำหลักฐานสำเนาทะเบียนบ้าน และบัตรประจำตัวประชาชน หรือบัตรประจำตัวอื่นใดที่ทางราชการออกให้มาแสดง โดยต้องแจ้งก่อนวันเลือกตั้งไม่น้อยกว่า 10 วันค่ะ อย่าลืมนะคะ 14 พฤษภาคมนี้เรามีนัดกันที่คูหาเลือกตั้ง กาบัตร 2 ใบ เลือกคนที่รัก เลือกพรรคที่ชอบ ตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้าจนถึง 5 โมงเย็น เลือกตั้งเป็นหน้าที่ เลือกคนดีบริหารประเทศค่ะ